ว่าสิ่งที่โยมเข้าใจเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า จากการที่ได้รับฟังพระอาจารย์ในเรื่องของการเริ่มต้นนะคะในการตั้งมั่นคืออุปจารสมาธิทำให้โยมนะคะสรุปว่า สรุปว่ามีสามขั้นตอน ไม่ไม่ทราบว่าโยมจะเข้าใจถูกหรือเปล่านะคะจะขอถามพระอาจารย์ขั้นตอนที่หนึ่ง นะคะพอเข้าอุปจารสมาธิ จนนะคะแยก รูปแยกนามหรือว่าแยกกายแยกใจแล้วก็ แยกจิตนะคะนี่ขั้นตอนที่หนึ่งพอขั้นตอนที่สองนะคะพอแยกได้สามอย่างนี้แล้วจะทำให้เราอะรู้สภาวะ รู้เกิดรู้ดับรู้เกิดรู้ดับก็ให้มันเป็นไปตามนั้น นะคะขั้นตอนที่สาม การรู้เกิดรู้ดับหลายๆครั้งจนกลายเป็นความเคยชินหรือชำนาญอันนั้นน่ะก็คือการเข้าสู่จิตที่บริสุทธิ์ไม่ทราบว่าสิ่งที่โยมเข้าใจสามขั้นตอนนี้ถูกต้องหรือเปล่าคะ
มันต้องวาง ก่อนมันถึงจะบริสุทธิ์ รู้อย่างเดียวเกิดดับเกิดดับ มันก็ยังไม่สุดหรอก จิตต้องกระโดดหนีออกมาจากความเกิดดับแล้วมันจะโดดเด่นนั่นคือจิตที่บริสุทธิ์
ค่ะขั้นตอนที่รู้การเกิดดับนี่เป็นขั้นตอนที่สองนะคะ
อืม
พอผ่านขั้นตอนที่สามเนี่ยจนถึง ก็ขั้นตอนที่สามก็คือเข้าสู่ภาวะวิมุตติอย่างนี้ถูกต้องไหมคะอาจารย์
มันหลุดไปแล้วมันก็เป็นนิมุตติ แต่นี้ มันจะเป็นสเต็ปอะไรก็ตามไม่ต้องจำอยู่ เพราะมันที่จะเป็นสัญญาเดี๋ยวจะหมายว่ามันต้องขั้นตอนหนึ่งขั้นตอนสอง ดังนั้นการที่เราจะหลุดพ้นมันไม่มีขั้นตอน เหมือนไฟไหม้บ้านอ่ะ ไม่ต้องรอนับบันไดหรอก ไม่มีบันไดแล้วมันโดดเลย จิตมันเป็นอย่างนั้น
ถ้าอย่างนั้นสภาวะของพระอรหันต์เดินดินเนี่ย เป็นลักษณะยังไงคะเพราะว่ายังมีสังขารอยู่ยังมีเงาอยู่อะค่ะ
มันบอกยาก มันจะเป็นสัญญา เพราะเราก็ไม่ใช่อรหันต์ แต่เรา รู้วิธีเพื่อละเพื่อการปล่อยวาง อันนั้นขั้นตอนตัวเนี้ยมันพูดยาก พูดแล้วเป็นสัญญา
ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าเราต้องปฏิบัติจนเป็นปัจจัตตังของเราเองถูกไหมคะ
ถูกต้อง เพราะถ้าบอกเป็นผลปั๊บโยมไปหมายผลทันทีมันเป็นโทษ เดี๋ยวไม่เห็นผลแบบนี้มันจะว่าเออไม่ใช่สักทีไม่ถึงสักทีมันต้องปัจจตัง
ปัจจัตตังเหมือนที่พระอาจารย์ได้ได้พูดเมื่อตอนบ่ายวันนี้ว่า มันจะไม่มีคำพูดใดๆเลย
ใช่
มันเกิดขึ้น
ในเมื่อมันมีคำพูดอาตมาจึงพูดไม่ได้ มันต้องรู้เอง เพราะนี่ไม่บอกกัน แต่อาตมาบอกได้แค่วิธี
ขอบพระคุณค่ะ
บางคนก็รู้เยอะนะแต่เขาไม่พูด เพราะไม่รู้จะพูดออกมายังไง มันอยู่ข้างใน มันดึงออกมาไม่ได้เพราะดึงออกมาเป็นสมมุติทันที และไม่มีใครสามารถที่จะดึงสภาวะของพระอรหันต์ออกมาได้ เพราะไม่มีใครที่จะกระชากจิตของพระอรหันต์ออกมาได้ มีแต่พันน่ะรู้ได้ตัวเองว่าจิตของท่านเป็นเช่นไร
ถ้าอย่างนั้นก็จะเหมือนกับคำที่ว่าจะมีพระอรหันต์เท่านั้นที่เห็นพระอรหันต์ใช่ไหมคะ
ใช่ อย่างนั้นแหละ ปุถุชนธรรมดาไม่สามารถเห็นจิตพระอรหันต์ ที่บอกว่า พระโสดาบันเนี่ย ไม่สามารถจะรู้ปัญหาของพระสกิทาคา แต่พระสกิทาคาสามารถรู้ปัญหาของพระโสดาบัน ไล่ไปเนี่ย พระสกิทาคาก็ไม่รู้ปัญหาของพระอนาคามี พระอนาคามี รู้ปัญหาของพระสกิทาคา พระอนาคามีก็ไม่สามารถจะรู้ปัญหาของพระอรหันต์แต่พระอรหันต์รู้ปัญหาของ พระอนาคามี นั่นก็เหมือนกัน บุคคลธรรมดาก็ไม่สามารถจะไปรู้จิตของพระอรหันต์ได้เช่นเดียวกันแต่พระอรหันต์สามารถรู้วาระจิตของได้ทุกๆคน แก้ปัญหาได้ทุกๆคน พระอรหันต์ก็ไม่สามารถจะรู้ปัญหาของพระพุทธเจ้า แต่พระเจ้ารู้ปัญหาของพระอรหันต์ทั้งหมด
ถ้าในกรณีที่อ่า อ่า เรามีการสมสมมุตินะคะว่าเราบรรลุธรรมในขอแค่ขั้นต้นพระโสดาบันนั่นหมายความว่าเราจะรู้สภาวะของเรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองถูกไหมคะที่ไล่ตามลำดับเหมือนพระอาจารย์พูดเมื่อกี้ค่ะ
อืม ใช่ พระโสดาบันก็รู้แรงคือกับเครื่องกายหรือเรื่องกายเฉยๆพระอนาคามีก็รู้แค่แค่เรื่องเวทนา จึงไม่รู้เรื่องจิต ไม่รู้เรื่องธรรม แต่พระอรหันต์น่ะรู้ทั้งกายรู้เรื่องกายรู้เรื่องเวทนารู้เรื่องจิตรู้เรื่องธรรมไปถามเรื่องธรรมพระอรหันต์บอกได้หมด ไปถามพระโสดาบันเรื่องกายท่านบอกได้หมดเพราะท่านแจ้งเรื่องกาย ไปถามพระอนาคาบอกได้หมดเรื่อง เวทนาเพราะท่านแจ้งเรื่องเวทนา แต่ไปถามพระอนาคามีว่าจิตเป็นไงทำยังไงท่านอธิบายไม่ได้ เพราะท่านแค่ผ่าน มาแก้เรื่องของเวทนา ตอนนี้ ใช่ไหมมันเป็นลำดับลำดาไป เหมือนเราไปถามปัญหาของ เอ่อเราความรู้แค่นี้แต่ไปถามปัญหาของเด็กที่ต่ำกว่าเราเด็กก็ไม่รู้ เราก็รู้แค่ในสิ่งที่เราเรียนรู้มา นั้นเรามีการบ้าน แต่เราเรียนมหาวิทยาลัยไปเด็กอนุบาลทำการบ้านให้หน่อย ก็ช่วยเราไม่ได้ เหมือนกัน อย่างนั้นหรือเปล่า งั้นนั้นภูมิจิตภูมิธรรมของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้ว พระอรหันต์ก็ภูมิจิตภูมิธรรมไม่เหมือนกันพระอรหันต์เหมือนกัน นะ ไม่เหมือนกัน พระอรหันต์ธรรมดา ก็มี พระอรหันตสาวกก็มีนั้นพระอรหันต์ธรรมดาเนี่ยไม่สามารถจะรู้ปัญหาของพระอรหันต์ที่เป็นสาวก แต่พระอรหันตสาวกสามารถแก้ปัญหาพระอรหันต์ธรรมดาได้ มันอยู่ที่การสั่งสมปัญหาบารมีมาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพระอรหันต์หรือปุถุชนก็ตามภูมิจิตภูมิธรรม ก็ต่างกัน พระอรหันต์บางองค์สามารถสอนได้ ช่วยคนได้ เพราะมีภูมิจิตภูมิธรรมที่สูง พระอรหันต์เหล่านั้นล้วนเกิดมาจากการสร้างบารมีเพื่อปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์มาก่อน นั่นท่านจึงได้เป็นผู้ที่สั่งสอนคน แต่พระอรหันต์ธรรมดาเนี่ยไปแค่องค์เดียวพอสอนใครไม่เป็น รู้ได้เฉพาะตนแต่เข้าถึงสภาวะหลุดพ้นเหมือนกัน เทียบเท่ากับพระพุทธเจ้า แต่ว่า บอกใครไม่ได้ เหมือนกันก็เหมือนคนเนี่ย มีภูมิปัญญาต่างกัน นั้นทุกอย่าง มีสภาพแตกต่างกัน ในความเป็นอรหันต์แต่ว่า ภูมิปัญญา ความรู้แตกต่างกัน ความสามารถ ความรู้แตกต่างกัน แต่บริสุทธิ์เหมือนกัน ไปนิพพานเหมือนกัน และนี่การอยู่กับโลกสมมติเท่านั้นแต่ถ้าไปนิพพานแล้วเสมอกันหมดจิตเป็นเนื้อหนึ่งอันเดียวกัน นั้นเราไม่จำเป็นจะต้องรู้เยอะแค่เอาตัวเองให้รอดก็พอ แต่มาคิดอย่างนั้นเนี่ยตอนปฏิบัติใหม่ไปคนเดียวตัวเดียวเนี่ยไม่ไปกับใครแล้ว บรรลุแล้วไปนิพพานเลยจบ ไม่อยากสอนใครเพราะไม่รู้ว่าว่าเราจะสอนคนยังไงตอนปฏิบัติเนี่ย มันยากตอนเราเข้าใจเอ๊ะมันจะสอนเขาได้ยังไง เพราะมันยากเหลือเกิน แสนยาก กว่าจะได้เห็นธรรมมันยาก ไม่รู้จะเอาอธิบายความยากอย่างนี้ให้ใครเห็นได้อย่างไร แต่มันได้อุบายตรงที่มันยากเอง มันได้บทเรียนก็เลยไม่เอาที่มันยากๆไปสอนเขา พอมารู้น่ะ ตอนยากมันเป็นยังไง ตอนง่ายเป็นยังไงตอนถึงมันง่ายนิดเดียว จึงไม่เอาไอ้ที่มันยากๆที่เราทำมาไปบอกเขาทำ จึงเอาสิ่งง่ายๆมาบอก พอสำรวจเส้นทางมาแล้ว เหมือนที่พูดกลางวันอะสำรวจเส้นทางมาแล้ว ว่าเดินทางอย่างไรที่ลัดสั้นตรงที่สุด วิธีไหนที่เข้าถึงได้ง่ายที่สุด แต่ผู้ที่บุกเบิกทางเนี่ยกว่าจะเป็นทางมาได้ ต้องผ่านอะไรมาบ้างเลยเหมือนบุกป่า ไม่รู้ทิศทางด้วยซ้ำจนทำเส้นทางนั้น ทะลุออกจากป่าได้ แต่พอจะออกจากป่าได้มันจำหมดติดตรงไหนตั้นตรงไหน จึงไม่บอกใครเข้าไปในป่า แต่เพียงแค่ไปดูป่าแต่อย่าเข้าไปในป่า เมื่อเราไม่เข้าไปในป่าเราก็ไม่ต้องติดป่า ใช่ไหม เพราะเราอยู่นอกป่า เพียงแค่ง่ายให้เรารู้จิตโดยที่ไม่ต้องไปรู้เรื่องขันธ์ห้าทั้งหมด เราเอาจิตหลุดพ้น และเราเอาจิตหลุดพ้นจากอะไรหลุดพ้นจากขันธ์ห้า แค่รู้ว่าขันธ์ห้ามีอะไรบ้างแค่นั้นนะมันหลุดเอง ไม่ต้องรู้ของมันทั้งหมด แค่รู้ว่าขันธ์ห้าก็คือป่านั่นเองอย่าเข้าไป อย่าไปยึดมัน ออกจากขันธ์ได้ก็เหมือนออกจากป่า ไม่ติดป่าไม่ติดกับดักของขันธ์ จึงง่าย เพราะคนเราหลงอะไรที่เป็นหลงขันธ์ นั้นสภาวะของภูมิจิตภูมิธรรมเนี่ยมันต่างกัน ไม่ต้องไปสงสัยเอาของเราให้แจ้งพอแล้วและไม่ต้องมี step ไม่ต้องจำเพราะการสร้าง step สร้างกรอบ มันจะทำให้เราเนี่ยติดอยู่ในกรอบที่เราสร้างไว้ มันต้องทะลุออกจากกรอบ เพื่อเข้าถึงความอิสระ ทำไปทำไปเราไม่ต้องมีอะไรรู้ไปรู้ไปถึงจุดหนึ่ง มันวาง นั้นอย่าไปสร้างกฎเกณฑ์อย่าไปสร้างกติกา เพราะกฎเกณฑ์กติกาต่างๆเหล่านั้นมันจะทำให้เรา อึดอัดกับกรอบที่เราสร้างไว้สุดท้ายเราก็ทุกข์เพราะกรอบตารางที่เราสร้างฝังไว้นั่นเอง ใช่ไหม
ค่ะเข้าเข้าใจโดย
อืม
โดยถ่องแท้
อืม
พอดีโยมคงยังติดอยู่ที่กรอบอะค่ะก็เลยต้องหาสเต็ปให้กับตัวเองว่าจะต้องทำยังไงหนึ่งสองสาม
อืม ดีแล้วแต่เวลาปฏิบัติจริงๆไม่ต้องเอา step หรอก เพราะการวางจริงๆเนี่ยเหมือนคนตกกระไดพลอยโจร รู้จักตกกระไดพลอย
ไปของมันเองมันจะไปของมันเองใช่ไหมคะ
ใช่มันตกกระไดพลอยโจร มันไม่รับบันไดหรอก ไม่เห็นบันไดเลยว่ามันโดดผึ่งมาเลยว่าอย่างนั้น ไม่มานับ step ครับ แล้วโยมเดินมาแล้วเนี่ยจึงหันไปดูเราลงมายังไง งงๆมันตกกระไดพลอยโจร มันวางแบบไม่ได้ตั้งใจว่าจะวางมันเห็นโทษมันหนีเลยผึ่งเลย
สาธุค่ะ
แบบนั้นน่ะนี่คือการวางของพระอรหันต์ วางแบบงงๆ แต่วางจริง
พระอาจารย์ชานนท์ ชยนนฺโท ท่านเป็นพระป่าสายวิปัสสนากรรมฐาน มีนามเดิมว่าสมใจตรีสุวรรณ เกิดเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสอง ณ จังหวัดฉะเชิงเทรา ท่านมีพี่น้องทั้งหมด สิบ คน โดยท่านเป็นบุตรคนที่สาม พระอาจารย์ชานนท์อุปสมบทครั้งแรกที่วัดโพธาราม ตำบลบางพระ จังหวัดฉะเชิงเทรา ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ต่อมาได้ปฏิบัติธรรมอยู่ในสายของวัดสังฆทาน จังหวัดนนทบุรี รวม สิบสาม พรรษา เกิดเหตุจำเป็นที่ทำให้ท่านจำต้องลาสิกขา และเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจทางโลกแล้ว ในวันที่ หก เมษายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พระอาจารย์ชานนท์ก็ได้ตัดสินใจกลับมาบวชอีกครั้ง เป็นพระธรรมยุตตามที่ได้ตั้งปณิธานเอาไว้ ณ วัดเทพนิมิตร อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา ปัจจุบันพระอาจารย์ชานนท์ ชยนนฺโท ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าเจริญธรรม บ้านเขาไม้หอม ตำบลเกษตรสุวรรณ อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี พระอาจารย์ชานนท์ท่านมีความตั้งใจที่จะนำคำสั่งสอนที่ถูกต้องมาเผยแผ่เพื่อโปรดญาติโยม เพื่อให้คนได้เกิดสัมมาทิฏฐิรู้แจ้งเห็นจริง ตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์